เดือน พฤษภาครับวันที่สิบห้าพฤษภาครับ มันปรับพื้นที่ให้แล้วก็ผมก็ลงปลูกกล้วยครับ เป็นกล้วยหอมทองเนี่ยเป็นผลระบาดรากไม้เนาะครับเป็น นี่ครับ เป็นต้นนี่เป็นต้นเก่าครับแต่ก่อนเป็นเป็นหน้าเบิดครับพี่น้อง เป็นหน้าเนี่ยที่หน้าอยู่นี่สามไร่ครับ มันเป็นเนื้อที่หน้า ผมแต่ก่อนก็ปลูกตะเขา ต่อมามันคิดไปคิดมามัน เฮาเฮ็ดแตหน้าเฮาก็ได้กินแตะเขา ผลระหว่างรากไม้เฮาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง ผมก็เลยมาปลูกกล้วย มาปลูกตัวนี้ตัวที่มันเป็นเครือก่อนในในโซนโคกหนองนาอยู่แต่ว่าผมบ่ได้จกขึ้นเบิด ผมจก เอา จงแวงโซนไว้ให้เป็นกล้วยเก่าไว้ ผมปรับพื้นที่ก่อนครับ ก่อนผมจะมาเป็นโคกหนองนา ปรับพื้นที่ก่อนตั้งแต่ปีหกสอง ผมคิดว่า น้ำมันบ่พอผมก็เลยเลยมาเฮ็ดเป็นโคกหนองนา ปลูกบักข้าวครับข้าวน้ำหอมรอบ รอบสระส่วนโคกหนองนา เนื้อที่สามไร่นี่ก็หลายเติบอยู่ครับ มีหน้า แกมไปนำ ก็บ่หลายครับ จงไว้พอพอได้ ดำหน้า ผมมาส่วนที่เขาปลูก ระยะ สี่เดือนห้าเดือนอยู่นี่ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ม่วง ข้าวน้ำหอมนี่ก็อยู่ซ้ำนี่ครับประมาณนี้ ระยะสี่เดือน ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยปลูกกล้วยนะครับแกมกันไปนั่งผสมผสานกันไป ที่หอดเขาครับผมบานเต็มหมดตอนที่ผมจกโขกน้องนา ตัวนี้ก็เป็นตุ่มบวบ ก็ได้ อยู่นี่นี่ก็เป็นบ่อกบครับ ก็ได้จับกบ แต่ว่าจะนี่เบิดแล้วนะครับ ก็ได้เอากบขวดใส่หมกบวบเนาะ ที่ปลูกมาระยะ เดือนหาเดือนนี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ขึ้นในซ้ำนี่ครับเรียกว่า นี่ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยครับปลายฝนต้นหนาว เขาได้ใส่ปลายฝนเขาก็ได้มาใส่ฝุ่นอีกปุ๋ยหมัก แต่ก่อนบักแตงเต็มครับแถวนี้ เย็นนี้เดียวหน่อยเดียว ผมคิดว่าคันเขาหอดระยะอันนี้ก็จะได้ขุดคลองไก่ๆครับมาดูมาเลี้ยงพวก นี่ครับพวกมอดพวกหยังนี่ เขาปลูกเอาไว้ ไผ่หุ่มเพิ่นเบิดล่ะ คือรอบรอบคลองเท่านี้เนาะครับพี่น้อง ผมก็ได้ปลูกตะไคร้ครับดันดินไว้ เพื่อดินทรุดดินสไลด์ลงครับ ปลูกไว้แทนเป็นอัน ผมได้เอาอ่าเงินมาปลูก มันสูดต้องเบิดผมก็เลยตะไคร้ปลูกข้างบน ปลูกยาแฝดครับพี่น้อง ผมเลยได้เอาตะไคร้มา ถือว่า ดันดินในระดับหนึ่งครับพี่น้อง แต่เขาบ่ปลูกตะไคร้นี่ผมคิดว่าลงเบิดแล้วล่ะ นี่ว่ากล้วยแคะพี่น้องทุก เอาต้นใหญ่มาปลูก ออกเครือมาทุกละ เลาะขอบ ต้นเลาะ ตะเข็บเลาะแดนไป ผมได้ปลูกไผ่ครับ ยันออกจากพื้นที่อยู่สองเมตร ต้นตัวใหญ่นี่แหละ เป็นไผ่ไผ่เลี้ยงครับเป็นไผ่เลี้ยง ปลูกซักครับเลาะ นี่ไม้ปลานะครับปลาก็เป็นไม้ดู ไม้ดู ดอกกระเจียวครับพี่น้อง เป็นหยังคือตอกปลูกต้องปลูกดอกกระเจียวไว้โซนนี้ เพราะว่า มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง ถ้าปลูกต้นไม้ใหญ่หรือว่าปลูก กล้วยมันจะมาบังแสง โซลาร์เซลล์เฮา ผมก็เลยเป็นปลูกคาครับ ปลูกปลูกพันเตี้ยครับปลูก เตี้ยเตี้ยไว้ปลูกคาปลูกกระเจียวครับ เป็นพืชต่ำๆ ที่เขาเดินตามศาสตร์พระราชาเนาะครับพี่น้อง เป็นปลูกป่าหาระดับจังสีผมก็เลยเป็น มาเฮ็ดดอกกระเจียวไว้ ผมก็จะลงเป็น ต้นมะพร้าวครับ เป็นมะพร้าวข้างล่าง ขอบสระจังสีนะครับ เป็นมะพร้าวขอบสระ ปลูกเลาะขอบไว้ วันนี้ ผมก็ได้ปลูกดอกกระเจียวไว้ เพื่อว่าเพิ่นสิเป็นโฮม ย่านเพิ่นโฮมแห้งผมก็ปลูกไว้โซนล่างเพิ่นสิโฮมเป็น แผงโซลาร์เซลล์ของเฮา อ่าเป็นอย่างใหญ่ นี่เป็นเกษตร
เกษตรคำขัน
เกษตรสำคัญครับนี่ หัวอย่างเดียว สำหรับดอกกระเจียวเฮานี่นะครับผมปลูก ระยะแค่ สองเดือนนี่ครับได้กินดอกครับ กระเจียวนี่สองเดือนเพิ่นก็สิออกดอกให้เฮากิน แต่ว่าตกมาย่ำนี่คือเป็นช่วงเขาพรรษานี่เพิ่นก็สิเศร้าออกดอกนะครับนี่ เพิ่นเพิ่มเพิ่น แต่คือช่วงตอนเขาปลูกใหม่ๆระยะสองสามเดือนนี่เขาจะเก็บดอกกิน ปันพี่ปันน้องนี่กินหลายอยู่ครับพี่น้อง คืออย่างนี้มันก็ ออกมาแนวนี้เพิ่นก็เศร้าเป็นดอกแล้วครับเพราะว่าช่วงหน้าฝน เป็นอย่างฮอดปลาย ปลายฝนนะครับต้นหนาวแล้ว มันก็จะไปฮอด เดือนกุมภาครับเฮาจังจะได้เอาหัวเพิ่นออกมาปลูกใหม่อีกกุมภามีนา จังสิเวลาปลูกเฮาก็ เอาหัวเพิ่นปลูกครับ เฮาก็เอา เก็บเป็นคือเฮาปลูกไอ้ ขมิ้นนี่นะครับ หัวขมิ้น เป็นขมิ้นสั้นจังซี่นะปลูกคือกัน เฮาขุดว่างแปลงไว้แล้วเฮาก็เอาว่าว่างน้ำอันนั้น ลองเพิ่น เอาดินกบ เล็กน้อยครับ มันก็จะขึ้นมาเองเพิ่นปลูกง่ายครับดอกกระเจียว ปลูกจังไดก็ได้กินครับ คันเฮา เบิ่งการใส่ใจ เฮาเอาใจใส่ปลูกหยังก็งามครับ ขี้งัวขี้ควายยังบ่สู้เอาใจใส่เลยครับพี่น้อง คันเฮาเอาใจใส่ดีๆนี่ก็งามครับพรวนดินให้เพิ่นแหน่เอาปุ๋ยหมักโน่นนั่นนี่มาใส่แหน่ ห้ามเป็นเคมีครับ เราต้องใส่เป็นอินทรีย์ล้วนๆครับพี่น้อง เอาย่าเห็นยังครับ เกษตรขำขัน <laughs> คลิปนี้ก็ เพียงซ้ำนี่ก่อนครับ ฝากกดติดตามนี้นะครับเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ